ขอขอบคุณสปอนเซอร์กันหน่อยดีกว่าครับผม ขอบคุณยางโตโยต้าครับผม
ครับ
Explorer Extreme Performance ครับผม
ครับ
Isuzu พลังใหม่กำหนดโลก
ครับ
พี ที ที Lubricant W-Tech Akana CarbonWizard Grip by ต่อสยามและเบรก Runstop นะครับผม
ครับผมเบรกมั่นใจใช้ Runstop ครับ
อ่าเบรกมั่นใจใช้ Runstop โอเค
ใช้อยู่เหมือนกันครับ ใช้อยู่เหมือนกันฮะ ฟาอีทบอกว่าพี่ ผมว่ามันสวยนะ
เออถ้าผม
<laughs> ฟาอีทบอกว่าเดี๋ยวถ้าผมซื้อรถนะ
ถ้าผมเออซื้อรถอ่ะ
ผมจะไปเปลี่ยนนะพี่ผมได้เลยฟาอีท
มันมันเท่อะพี่
อ้าวปานินยางบวมอยู่นี่เหรอฮะ เอกชัยอึ้งเสง
โอ้โห
แล้วก็พอพิษณุโอ้เป็นพิษสตาร์ทั้งคู่เลย
<laughs> คู่แก๊ง
อืม อ่ะใครเชียร์วสันต์นะครับใครเชียร์พี่บอยศักดาก็พิมพ์กันเข้ามาเลยนะครับ พี่บอยอู่ศักดาเซอร์วิสนั่นเองนะพี่บอยน่าจะใช้คันนี้น่าจะเป็นเครื่อง K นะถ้าผมจำไม่ผิดนะปีที่แล้วนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาทักทายครับ อ๋อนี่เจ้าไอซ์ลำบากเรซซิ่งเว้ยเพิ่งเห็นโอ้โหไอซ์โอ้โหไม่ได้ทักเลย
เออเป็นไงบ้างพี่ไอซ์เมื่อวาน
ไอซ์บอกว่าผมใช้อยู่เหมือนกันเออใช่ไอซ์บอกว่าใช้ Runstop อยู่
เมื่อวานพี่ไอซ์อยู่ กรุงเทพเป็นไง
เออก็ปลอดภัยดีแล้วนะเพราะยังพิมพ์อยู่
อืม
นะวันๆไม่อะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ in love
In love
เออเนี่ยขับ เอฟ ดี ได้อะไรแหมลงแต่รูปแฟนหมั่นไส้ว่ะ ฮะพวกเด็กลำบากเรซซิ่งเนี่ย มันให้ติ๊กเกอร์พี่มาแผ่นหนึ่งไปเชื่อไหม
ว่าไงพี่
พี่แปะไปยังไม่ถึงปากซอยเลยล้อขูดเลย พี่ถอดทิ้งเลยติ๊กเกอร์เนี่ย
<laughs>
ไปไปกินกาแฟกับพวกเนี้ย
ดีเจซิกแซกพัทยาเฮ้ยไม่ได้เห็นชื่อนี้นานนะเนี่ย
เฮ้ ย สวัสดีดีเจ
เออ
ซิกแซกพัทยาตื่นแล้วเหรอ อ่าใครเชียร์วสันต์มาฮะมีวสันต์สั่งสมด้วยใช่ไหมเนี่ยอ๋อมีนี่ไง
มีมีมี
ชื่ออยู่
ในคลาสของ เอฟหนึ่งเอ็น
อะไรไลนายนะบูชิโดไลนายใช่ไหม
นี่คุณพิไลพรบอกป๊อปอายดีครับ
ดีวะ เฮ้ยวัยรุ่นนะต้องดีวะ
<laughs> มัน มันโหดไปดิ
คุณซีโฟบอกหนึ่งหนึ่งศูนย์ทางใจยันยงใช่ไหมเดี๋ยวมาดูครับใครเป็นกองเชียร์พี่บอย นะครับ วสันต์สู้ๆกระบะเดี๋ยวมานะเชียร์กระบะสีคันหน้าดีดีมาก
เอล อ๋อไม่ใช่เขาบอกกระบะเลื่อนรถหน่อย
อ๋อเรือรถตกใจเจ้ามิ้นมิ้นประกาศเองเลยมิ้น
อ่า ห้ากบแปดสองเจ็ดห้าเลื่อนเลยครับ
อ้าวมาดูครับ สิบสี่คันสิบรอบ
เอาครับ
โอ้โห
เอาครับสัญญาณไฟดับลงโอ้โหเปิดเกมกันเองขันกันมาหักพวงมาลัยกันมาโอ้
เข้าฟางหนูดุดันมากลูก
โห ใจหายแวบอะผมอะ
โอ้โหเอาแล้วครับบอยยันยงครับพี่บอยมาแล้วแล้วก็ฟางตามมาพี่จ๊อบขึ้นมา เจ้าบอยกระสอบขึ้นมาครับ อ่ะไล่กันต่อไปนิดนึง
เอาครับเดี๋ยวดูกันสักครู่ใครเป็นใครรอกันสักครู่เดียวเท่านั้น
อืม เจ้ายุ่นก็อยู่ในนี้เนาะ
อนุชาศรีรักษ์อยู่ตรงนี้ครับผม
เฮ้ยอูช่างไก่อูช่างไก่นี่คันนี้คันนี้นี่นี่แหละช่างไก่
ลำไหนครับแปดเก้าครับ ขันติทิพย์มณีครับผม
เออพี่พี่ไก่นี่มาลงไม่ได้ลงนานเลิกขับไปหลายปีอูช่างไก่ครับมาแล้วครับกับมาสด้าเนี่ยเพิ่งจะทำเสร็จเลย
โอ้โหน่าสนใจนะเนี่ยอย่างนี้คันนี้ครับผม
นี่ อ่าใครเป็นกองเชียร์ช่างไก่นะส่งเสียงเชียร์กันหน่อยนะครับ เครื่อง เอ็น เอ นะครับแล้วก็นี่มาแล้วครับบูชิโดแล้วก็ไว้ครับแหมเจ้าเต้ครับอนุชาศรีรักษ์ครับฝูงบินอีกาดำ ตอนนี้อูช่างไก่ขึ้นมาแล้วครับขยับมาแล้วตอนนี้บูชิโดอยู่ด้านท้ายทั้งสองลำนะครับ
อ่าเดี๋ยวอูช่างไก่
ฟันกันเองครับจะฟันกันเองครับ เออเป็นเจ้าป๊อปเจ้าป๊อปกับเจ้ายุ่น
ซามูไรไร้นาย เออ
นะ พวกชักดาบฟันกันเองแล้วครับ ดูครับเก้าสิบเก้านี่เจ้าป๊อป
อ่า
ไร้นายนะครับ อีกคนนึงนี่ไร้บ้าน
และ โอ้โห
โอ้โหนี่มันดูอนาถาเลยวะ อ่ะมาดูตรงนี้ครับเจมี่ฮิลและนี่ครับช่างไก่ครับโอ้โหเรียกว่าไม่ได้มานานนะครับหมายเลขแปดสิบเก้าจำชื่อนี้ไว้นะ
อ่า
ขันติทิพย์มณีครับ
โอเคครับพี่
ขันติทิพย์มณีครับอู่ช่างไก่ครับ เอาแล้วครับมาเจเรมี่ฮิล ระวังโดนไก่จิกนะ หมายเลขสิบหกใครอะ
สิบหกวสันต์จันทรวัฒน์ใช่ใช่
วสันต์จันทรวัฒน์มาเปิดทางให้โอ้ยเนี่ย
โอ้โห
มันหมุนนะดิครับตรงนั้นหมุนขวางหรือเปล่า โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ท้ายออกไป ดึงรถกลับมาได้
เท่ากับตอนนี้เจเรมี่ขับชิวเลยครับผม
ครับ
หายใจสะดวกขึ้นแต่ว่าก้าวรอบสนามอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม
ยาวๆอันนี้ในกลุ่มหนึ่งนะในในรุ่นของพวก เอฟ สาม นะครับ เอฟ สาม เอส อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาดูตรงนี้ครับน้องข้าวฟ่างครับนักแข่งสาวของเรา นี่อันดับที่สอง overall ครับปิยวดีพึ่งที่สารครับ
โอ้ยแล้วเจอกับอาจารย์นะผมเต็นเต็นเดียวกันซุ้มเดียวกันจารย์จ๊อบครับผมพีรเพชรบุรพรัตน์ครับผม
ต้องบอกว่าพี่จ๊อบเขาอยู่อีกคลาสหนึ่งนะน้องข้าวฟ่างก็อยู่อีกคลาสหนึ่งเอ้ยเกิดอะไรขึ้นครับนี้ครับ
อะไรป๊อปไอป๊อปไอโอ้โหย
โอ้โห ป๊อปอายเกือบไปครับแหม เขายังบอกเลยว่ารถผมจะสวยได้กี่วัน แต่ว่าสารสังสมป๊อปอายบูชิโด
ตอน
เอ็ม เอ็น อาร์ มาครับ เอ็ม เอ็น อาร์ แหมเกือบไปแล้วครับเกือบท้ายหาย
และพี่จ๊อบครับตอนนี้แซงขึ้นมาเรียบร้อยครับผม
ไป ไม่เป็นไรครับน้องข้าวฟ่าง น้องข้าวฟ่างมาตรงนี้ครับตกเป็นอันดับสาม overall ครับ เข้าทันทีครับบูชิโดไลท์นายสงสัยวันนี้นายจะด่า
โอ้โห ฝากตัวรับใช้นายเถอะครับ
เออวัดสันสังโสมครับจบไปฮะ
เออ
อ่ามาตรงนี้ต่อครับผู้ชม บูชิโดเป็นไงล่ะบูชิโด อ่าเรามาดูตรงนี้ครับหมายเลข สามสิบสองครับเป็นนักแข่งสาวของเราครับปิยวดีพฤกษิสารนะครับ วิ่งอยู่หนึ่งนาทีหนึ่งสามคุณผู้ชมนี่ผู้หญิงนะ อ่ะหนุ่มๆดูไว้นะ มีผู้หญิงขับนะ
หนึ่งหนึ่งสาม
เออ
อ่านะครับ
คือต้องบอกว่าบ้านนี้ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตหมดครับมีน้องชายก็เป็นนักแข่ง
อ่า
สองล้อนะครับเรียกว่า
อ่า พี่สาวก็สี่ล้อ
ใช่แต่พี่สาวเนี่ยแต่ก่อนก็ขับสองล้อ
สองล้อเหมือนกัน
อ่ามาดูผู้นำดีกว่าตอนนี้อยู่กับยันยงว่องวินิตปากาปากรครับพี่บอย
เวลาที่ดีที่สุดของเขาศูนย์หนึ่งหนึ่งสามครับผมแต่ว่า
อืม แต่ตอนนี้มาแล้วสิ
มาได้ครับผม
พีระเพชรมาแล้วสิ
พอหลุดจากการประกบของเข้าฟากได้ตอนนี้เขาก็ไล่ล่าต่อนะครับผม
ใช่
แต่ว่าพี่บอยยันยงก็เครื่องเคเหมือนกันครับต้องดูครับผม
ศักดาเซอร์วิสครับอยู่แถวแถวเอ่อสะพานสังฮี นะ
เอาเอา
อ้าวพี่จ๊อบ
เอา
เกิดอะไรขึ้นครับ
อะไรครับ
ไม่รู้เลี้ยวจังหวะนั้นเกิดอะไรเหนื่อยหรือเปล่า
โอ้โห
<laughs> เหมือนเหนื่อยหรือเปล่าจริงๆรถคันนี้เป็นรถนั่นเหน่งใช่ไหม
ใช่ครับผม
ปีที่แล้วนั่นเหน่งขับเออพี่จ๊อบพี่จ๊อบเหนื่อยหรือเปล่าครับพี่
พี่เจ้าบอกเหมาสองเลยปีนี้
ไอ้พวกนี้ใช้พี่ขับทั้งวันหรือเปล่าพี่ไอ้ making head เนี่ย นะ
ปกตินี่คือจะแบ่งกันเหนื่อยไง
อ่าจะมีทั้งพี่เหน่งลงบ้างพี่จ๊อบลงบ้างไง นะปีนี้พี่จ๊อบขับทุกคันเลย โหโอ๊ตโอ๊ตนายใช้งานพี่จ๊อบเยอะไปแล้วโอ๊ตนะ เล็กดีแบดมินตันครับ อยู่แถววิภานะใครอยากตีแบดไปได้นะ
อยู่แถวอะไรมอเกษตรใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เขาบอกแถวฝั่งวิภามอเกษตร มาดูครับดูครับนักแข่งสาวของเราปิยวดีพฤกษ์พิสารนะ ผมบอกเลยชื่อนี้เดี๋ยว เติบโตไปอีกไกลฮะ ประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆทุกปีครับแล้วก็ขับเร็วขึ้นอ้าวมาดูตรงนี้หน่อยฮะ
โอ้โห วสันต์กับอนุชาครับผม
โอ้โห มาแล้วครับเรียกสปอนเซอร์หน่อยครับเรียกสปอนเซอร์นะครับโอ้โห W-Tech ครับ บอสฮะบอสบอสแอนดูฮะดู W-Tech ขับนี่ฮะโอ้โหบอส
โอ้โห
เอ้
โอ้โห
ยโอ้โหชักไก่ชักไก่เกือบไปเข็นหมายเลขสิบหก
โอ้โห
โอ้โหเต้เกือบพะโล้หกครับได้เกินไปเลยฮะโอ้โหเจ้าเต้ผมบินีกาดำครับเอาแล้วครับโอ้โหวันนี้
เอาพลัง เอ็น เอ ครับผม
เออไปไปไปพวก เอ็น เอ ไปเอาแล้วครับดูครับ เอ อี ฮะ เอ อี ก็สู้ได้ฮะช่างคมอมทุมครับโอ้โหถึงกับยิ้มไม่ออกเลยทีครับจังหวะนี้เต้ขับมาโหดเหลือเกิน เอาเกิดอะไรครับอู่ช่างไก่ครับรถแผ่วลงไปครับ เฮ้ยเหมือนเข้าเกียร์แหมจังหวะนี้ห้อยฮะ มาแล้วครับ W-Tech ครับ บีติเทคโนโลยีครับบีติเทคโนโลยีครับดูครับขับโดยเด็กสิงห์บุรีฮะแต่เทคโนโลยีมาจากอังกฤษนะโอ้โห ขับอย่างนี้ฮะเอาใจบอสเลยบอสแอนดู แล้วเดี๋ยวดูฮะดู W-Tech ครับดูครับโอ้โหเป็นไงฮะเจ้าเต้ฝูงบินอีกาดำไปไล่สิงกับโอ้โหช่างไก่เลยอย่างนั้นแหละฮะ โอ้โห เดือดจริงๆครับอันนี้อยู่ในอันดับที่เจ็ด แปด เก้าครับคุณผู้ชมและคันข้างหลังตามมาแล้วครับพรวิษณุวิจารณ์ปีชาครับพี่นุครับสิงห์บุรีอีกหนึ่งคันครับเอาแล้วครับแม่ลาปลาเผาครับเอาแล้วครับตอนนี้ ศึกแม่ลาปลาเผาครับเด็กสิงห์บุรีคู่ฮะ
เออดูครับเต้แอร์บ้านนะข้างหน้าแอร์บ้านเออ
เต้แอร์บ้านนะโอ้บ้านติดแม่น้ำเมื่อวันก่อนพาผมไปกินข้าวติดริมแม่น้ำครับมองไปแม่งเห็นแต่กำแพงครับไม่รู้พาไปทำไมฮะ เอาแล้วครับตอนนี้ W-Tech ครับกันหน้าครับเจอกับ เอ อี ฮะศึกอ้าวบอยกระสอบ
เอา สามมา โอ
ช่วย support นักแข่งคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
้ ช่วยเสริม
ช่วย support นักแข่งคนนี้หน่อยไหมครับ
โอ้โหไปแล้วครับผม
กำแพงไปแล้วครับ ตอนนี้ครับ เอ อี สองลำครับตอนนี้สนุกเลยทีเดียวครับ เอ อี ครับ เอ อี ก็สู้ได้ครับหนึ่งศูนย์หนึ่ง body นี้ทั้งคู่ครับเอาแล้วครับมาติดกันครับและเด็กสิงห์บุรีทั้งคู่ครับ สิงห์บุรีสู้กันแล้วครับเป็นเขาเรียกดาร์บี้แมตช์
เออดาร์บี้แมตช์นะ
ปั่นโค้งๆนี่ไปอีก
เนี่ยปั่นโค้งลงร้อยอากันมาพากันมาเป็นแถวหมายเลขสิบหกวสันต์จันทวัฒน์เจ้าโบ๊ทนะผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าโบ๊ทเจอกับขันติดช้างไก่
โอ้โหยยังไงครับยังไงฮะ
ดูครับ ไก่เจออีกาต่อผมโอ้โห
เอาแล้วครับไก่อีกาครับสัตว์ปีกครับเอาแล้วครับแม่ลาปลาเผาครับสัตว์น้ำครับมาแล้วครับ
โอ้โห
เอ้ยอะไรครับเนี่ยสนุกเฉย
มันเลี้ยงกันสี่คันอย่างเงี้ยความมันโอ้โห
เฮ้ ย เลี้ยวไม่เข้าครับเกิดอะไรขึ้นอย่าหักอย่าอย่าอุ้ย
ยา เจ้าโบ๊ทนะผมหมายเลขสิบหก
ผมเลย โอ้โห วสันต์หักเข้ามาแบบนี้ครับดีนะอีกาบินหนีหลบไปได้ฮะไม่งั้นกลางลำเลย ตาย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 อ้าวกันสับไปดูเอ้าเอ้าศักดาโดนนี่ครับศักดาครับพี่บอยโดนแล้วครับพี่บอยโดนพี่จ๊อบแล้วครับ
เอาครับผม
อันดับมีการเปลี่ยนแปลงครับอันดับหนึ่งกับอันดับสองครับตอนนี้ทำให้พี่บอยครับตกลงไปครับยันยงครับตอนนี้โดนพี่จ๊อบครับแซงขึ้นมาได้แล้วครับ เผลอแป๊บเดียวเองครับคุณผู้ชมแซงในร้อยอาเลยนะ
โอ้พี่จอบปีนี้นี่ไม่ได้มาเล่นๆจริงครับผม
ต้องบอกว่านี่พี่จ๊อบต่อให้นะขับมาหลายเลน
พี่จอบบอกปีที่แล้วนี่เพื่อเรียกฟอร์ม
เหรอ
<laughs> สัมภาษณ์มา
นะโอ้โหพี่ฟอร์มพี่เทพมากเลยนะพี่ขับขนาดนั้นน่ะ ดูครับ
แต่ก็แต่ก็พักบ้าง
ดูครับ
ดูว่าผม
อ่ามาดู
เอายันยงเข้าทางตรงเอาคืนไหมเอาคืนไหมเบรกบาลังเบรกบาลัง
มา มาแล้วมาแล้ว ยันยงยันยงแรงไหมอู่ศักดาเซอร์วิสครับทีมงานอู่ศักดาเซอร์วิสอยู่ไหนครับพิมพ์เชียร์กันเข้ามาเยอะๆครับอู่ศักดาเซอร์วิสครับ
เหมือนจะ
โอ้โหเบรกลึกครับเบรกลึกครับ เดี๋ยวไม่ได้ฮะ ไปอีต่อหน่อย
เอาไปครับผมยันยงว่องวินนิดปาการนะผมสามรอบสนามครับพี่จ๊อบยังใช้เวลาตั้งหกรอบกว่าจะแซงได้ และเดี๋ยวดูว่าผมสามรอบสนามยันยงจะใช้พอหรือเปล่า
โอ้โหพี่จ๊อบนี่สุดยอดนะเนี่ยเห็นไหมฮะการเล่นกีฬาครับไปเล็กดีแบดมินตันนะฮะแล้วจะขับรถแข่งเก่งแบบนี้ฮะ
แต่คุณต้องไปตีแบตก่อน
เอออ่ะต่อมาครับมาดูน้องสาวของเราหนึ่งคนครับปิยวดีนะ
เปียวดีก็เป็น
ข้าวฟ่าง
อันดับที่หนึ่งในคลาสของเขา
ที่หนึ่งในคลาสแล้วนะไม่ต้องไปกดดันกับใครแล้ว นะข้าวฟ่าง แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมโอ้โหวิ่งเวลาดีมากนะข้าวฟ่างเนี่ย best time หนึ่งหนึ่งสามนะ เร็วกว่าผมเยอะเลยอะ
หนึ่งหนึ่งสามในคลาสถึง เอฟ หนึ่ง เอ็นนะครับผม
โอ้โห ในสนามพีระแห่งนี้ฮะ เร็วกว่าผมเยอะเลย ตายแล้วกู มาแล้วครับดูครับหมายเลขสามสิบสองครับนักแข่งสาวของเรานะครับ Lady นะ Little Lady ของเรา ขับเนียนจริงๆครับ นี่นะครับ ผมบอกเลยผู้ชายบางคนนะฮะสู้เธอไม่ได้แน่นอนอ้าว เออี
โอ้โห
ก็สู้ได้ครับ สองคันแล้วหรือเปล่าสำหรับพรวิษณุ
วิชาปรีชาผมเข้าถ้าเลสเมื่อกี้ด้วย
เลสเมื่อกี้ก็จอดเลสนี้ก็จอดเลสนั้นนี่สีน้ำเงินเลสนี้นี่สีเทานี่เท่ากับรถเขาสองคันนี่มีปัญหาทั้งคู่เลยฮะ เอาแล้วครับมีปัญหาให้กับทีมช่างแล้ว
งานมาครับผม
อืม มาดูตรงนี้ครับ
เอาตรงนี้ครับอู่ศักดายันยงวงวินิตปากรครับจะเอาคืนได้ไหมครับผม
ครับผม พี่บอยของเรานั่นเองครับไล่ตามกับพี่จ๊อบหน่อยนะ
ตอนนี้ อืม เรียก
เอ เอทั้งใจช่างรักบอกเอทั้งใจ
ใช่ครับผม
ช่างรัก
เอเออีผมอ่ะ
ใช่เออช่างรักเขาเอ อีฝั่งหนึ่งไงเขาอู่เขาคนละข้ามสะพานกันฝั่งพระนครกับฝั่งเอ่อฝั่งธน
เออ อ๋อ
แค่นั้นเอง และนี่ครับมาดูครับ Making Head ฮะ สุดยอดจริงฮะ ต้องชมคนขับด้วยนะ อ่ะบอยกระสอบอยู่ครับแหมนึกว่าต้อง support นักแข่งคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
ช่วย support นะ
Final Lap เออช่วยอะไร
support นักแข่งคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
เออถ้าไปจอดตรงไหนแล้วก็พูดอย่างนั้นแหละ มาแล้วครับ ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ
อ่ารุ่นถัดไปนะครับผม Isuzu One Make Race นะครับผมมารอแล้วพี่พีทนะครับผม
เออ ใช่ เออสามจุดศูนย์นะอีซูเตรียมเตรียมตัวได้เลยนะแต่งตัวได้เลยนะอีซูนะรุ่นหน้าแล้วนะอย่าเพลินนะรอบสุดท้ายแล้ว โอ้โห ตอนนี้
ห่าง
ห่าง
ห่างใช้คำว่าห่าง
แต่ต้องลุ้นอย่างเดียวครับต้องใช้ เวทมนต์คาถาแล้ว ขอขอให้พี่จ๊อบขอให้พี่จ๊อบเหนื่อย
<laughs> ไม่ได้เล่นด้วยเล่ต้องเอาด้วยกล
สวดมนต์กันหน่อย ดูดิไปแลบเลย จะยืดออกไปเรื่อยๆด้วยนะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่ายันยงในช่วง qualify ก็ทำเวลามาดีครับผมแต่ในการแข่งขันตอนนี้
ดีดี มันต้องแบบว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรก็ได้นะเพราะพี่จ๊อบแซงขึ้นมาในจังหวะนั้นแหละแล้วยืดออกไปเลยนะครับ
ใช่ผมว่า
เอาแล้วครับคุณผู้ชมเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วไม่น่ามีปัญหาครับ
แม็กซิม่าครับผมสปอนเซอร์ใหม่เล็กดีแบดมินตัน Making Head
เชียร์คน
W Tech
เชียร์คนในใจสู้ๆเหรอครับเอ๊ะเป็นไงเป็นไงหมุนมือหมุนมือเออ มาครับอันดับสองเป็น
ยันยงว่องวินิตป่าก่อนอันดับสามปิยวดีพฤทธิสารครับ แต่ว่าทั้งสามคนเนี่ยคืออันดับที่หนึ่งในคลาสของเขานะครับผม ไม่ต้องห่วงครับแต่ความมันมันมันยอมกันไม่ได้หนึ่ง overall มันหล่อกว่าและหมายเลขสามอนุชาศรีรักษ์แซงทางด้านของเจเรมี่ฮิลขึ้นมาครับผมอย่างนี้แต่เจเรมี่เนี่ยจะมีผลครับผม เพราะข้างหลังมาแล้วขันติทิพมณีก็จะแซงทางด้านของเจเรมี่แต่ดูครับ อนุชาศรีรักษ์กับ W-Tech เอาใจบอสใหญ่แอนดูโคนินเปิดไฟครับผมโอ้โห สุดยอดครับเต้ เต้ W-Tech และแปดเก้าขันติ แซงทางด้านของเจเรมี่ฮิลมาได้ผมโอ้โหน่าเสียดายครับสำหรับเจเรมี่ฮิลในรอบสุดท้ายแท้ๆประคองมาทุกรอบ เสียอันดับที่สองไป The Winner ครับผม พีรเพชรบูรพลัตน์ อันดับที่หนึ่งใน W-Tech ครับ เอฟ หนึ่ง เอ็น เอฟ สาม เอฟ สาม เอส นะผมด้วยเวลาที่เร็วที่สุดของเขา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง รุ่นนี้ก็จะเป็นรถยนต์สองล้อหน้าไม่จำกัด ซี ซี และวาล์วแปรผันโอเคนะ เอฟ สาม นะครับผม ดูอันดับครับ เฮ้เป็นไงชื่อขึ้นตามนี้เลยตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้วเดี๋ยวเรารับชมไฮไลท์ก่อนและไปชมบทสัมภาษณ์จากพี่ป๊อปกันเลยครับผม